สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 23 นะคะ วันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ มาพบกันกับป้านันบอนสีอีกแล้วนะ ส่วนป้านันนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ใครผ่านมาใกล้เคียงมาแวะได้นะคะ โทรหาป้านันได้นะคะ ว่าบ้านอยู่ซอยไหนอะไรไหน เดี๋ยวเราคุยกันในนั่นเนาะถ้าใครจะมาบ้านนะคะ เดี๋ยวป้านันเริ่มแบ่งปันกันเลยเนาะ เริ่มแบ่งปันกันเลย ต้นแรกนะคะ ต้นแรกป้านันเอาอะไรดีนะ เอา9ทับเลย9ทับป้านันวันนี้สวยๆฟอร์มสวยๆกว่าทุกครั้งนะคะเอาป้านันให้อยู่ที่600 บาทเลย600 บาทเลยนะคะ เปิดกันต้นแรกอยู่ที่600 บาทเลย9ทับนะคะ ใครฟังแล้วรีบโทรหาป้านันนะป้านันมีไม่เยอะนะคะป้านันมีไม่เยอะ9ทับต้นที่2นะคะ600 บาทเช่นกัน9ทับต้นที่2 600 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ต้นที่3สวยทุกต้นนะคะป้านันจะคัดออกมาแล้วแบบเอามานั่นเลย สวยๆเลยมี3ต้นนะคะ9ทับ ต้นนี้จะเป็น เทพอัศราเทพอัศราต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ ท่านผู้ชม300 บาทนะคะ หน้าสวยๆกันเลย หน้าสวยๆกันเลย อันนี้จะเป็น เพชรเมืองนนท์เพชรเมืองนนท์ป้านันก็ให้อยู่ที่600 บาทท่านผู้ชม เพชรเมืองนนท์นะคะ มีถางเดียวนะ มีถางเดียวนะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะ ป้านันมีแบ่งปันให้1กระถาง ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป จะเป็นโอ้ยเนี่ยทับกันอีกแล้ว พรหมพิมานพรหมพิมานป้านันนะคะ ฟอร์มนี้ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ให้อยู่ที่350นะคะพรหมพิมานป้านันนะคะ ให้อยู่ที่350ป้านันชิ้นใหญ่เด้อ ต่อไปนะคะ ปักษาพนาวันปักษาพนาวันป้านันให้อยู่แบ่งปันให้อยู่ที่2กระถางกระถางละ750นะคะ ปักษาป้านันสวยนะ ป้านันสวยมากเลยกำลังกัดสีสวยๆกันเลย ต่อไปจะเป็นเรนูนครเรนูนครป้านันให้อยู่ที่ อุ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่เท่าไหร่ดีนะเรนูนครป้านันเนี่ย ให้อยู่ที่600เหมือนกันอะ กระถางละ600อุ้ยสวยมากเลย600ที่1 600ที่2ใครแคปได้แคปนะคะ ท่านผู้ชมใครแคปได้แคปนะ600ที่2เรนูนครอันนี้600ที่3 นี่600ที่สี่อ้าวใครยังไม่มีรีบเลยนะคะป้านันให้600บาทนะคะ มีสี่ต้นนะคะมีสี่ต้นนะคะ ใครจะเอา1 2 3 4แคปได้แคปนะคะถ้าแคปไม่ได้ก็บอกป้านันเดี๋ยวป้านันไล่ดูว่ามันเป็นต้นไหนนะเดี๋ยวป้านันจะต้องใส่ไว้ที่เดิมนะคะ ตู้ป้านัน คัดออกมาเพราะมันอยู่กันคนละ ตู้ตู้ละต้นสองต้นป้านันคัดออกมานะคะ ต้นต่อไปจะเป็นศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะศิลาหุ้มทองให้อยู่ที่300บาท ต่อไปอะไรอีกโอ้ยพรหมพิมานของป้านัน หน้าสวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่350นะคะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิป้านันให้อยู่ที่ ไซส์นี้ ให้อยู่ที่300บาทท่านผู้ชม300บาท สวยๆเลย แล้วต่อไปชมพูทวีป ชมพูทวีป ให้อยู่ที่300บาทให้อยู่ที่300บาทชมพูทวีป ถางที่หนึ่งกระถางที่สองป้านันให้250บาทกระถางที่สอง กระถางที่สามให้250บาทกระถางที่สามมีแบ่งปันให้3กระถางนะคะท่านผู้ชม วันนี้ป้านันเรียงไม่ดีเลยนะวันนี้มันสายแล้วก็แค่คัดเก็บออกมานะก็จุยกระจายเต็มเต็มเด่นไปหมดเลย คัดออกมาแล้วเรียงไม่ทันแล้ว เอามันอย่างนี้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะลูกทุ่งไปเลย ต่อไป อันนี้ จะเป็นคุณหญิงทองม้วนวันนี้ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ200เลยมีแบ่งให้3กระถางนะคะแบ่งให้3กระถาง แล้วนางฟ้าป้านันนะคะ นางฟ้าป้านันโอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยป้านันให้อยู่ที่250บาทเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวคล้ายๆมันมี2ต้นในกระถางอยู่ไม่รู้อันไหนอันนี้2ต้นในกระถางท่านผู้ชมป้านันขอ ต้นเดียว250เนาะ2ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่350เลยใครไวใครได้นะคะ2ต้นในกระถาง2ต้นในกระถางป้านันให้350เลยโอ้ยเดี๋ยวนี้มันจะกิ่งทับกันอีกนะเนี่ย ยิงซุ่มซ่ามอยู่ป้านันอ่ะ โอ้ยเอานพเก้านพเก้ากระถางนี้สวยๆท่านผู้ชม มันเป็นสวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่350เลย สวยๆเลย350 โอ้ยศิลาหุ้มทองป้านันนะคะ ใครชอบหน้าไหนบอกป้านันเด้อกระถางละ300สวยๆกันเลยนะคะ ถางละ300ป้านัน สวยๆเลย อันนี้จะเป็นหมอสีน้อยหมอสีน้อยป้านันอยู่ที่300บาท เลิศมงคลเลิศมงคลป้านันให้อยู่ต้นนี้ให้อยู่ที่300บาทต้นใหญ่มากเปลี่ยนกระถางเอาเด้อ ต่อไปต่อไป ตุ๊กแกตุ๊กแกก็ให้อยู่ที่300บาทตุ๊กแกเอาคัดมาให้ต้นใหญ่300บาท ต้นละ300มีให้3กระถาง สุดรักสุดรักก็300บาทกระถางที่1สุดรักกระถางที่2สุดรักกระถางที่3ต่อไปต่อไป สีกาญจนาภิเษกให้กระถางละ350บาทกระถางที่1สีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ใครจะเอาไหนรีบเลยนะคะ อันนี้หยกกำมะหยี่กระถางละ200กระถางที่1หยกกำมะหยี่กระถางละ200กระถางที่2นะคะ อันนี้จะเป็นบอนป้านันลืมชื่อนะคะเอาให้มันมี2ต้นในกระถางป้านันให้อยู่ที่250บาทเลย สวยๆกันเลยนะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปต่อไป หงดารุณหงดารุณนะคะป้านันให้อยู่ที่250บาทกันเลยกระถางที่1หงดารุณกระถางที่2ต่อไป พระนครพระนครเป็นบอนบ้านไปแล้วสวยๆขนาดนี้ใครยังไม่มีก็รีบเลยหรือมีก็มีอีกก็ได้ให้150ไปเลยกระถางนี้นะคะ ให้150ไปเลย นางรากสดนางรากสดกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่350กระถางนี้ให้อยู่ที่350สวยๆขนาดนี้ กระถางนี้ ให้อยู่ที่ โอ้ยสวยจังเลยอันสองกระถางนี้ยังใหญ่เลยกระถางสองกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่450นะคะโอ้เขาเพราะเขาใหญ่กว่ากันอวบกว่ากันเนาะ กระถางละ450มีสองกระถาง นี่ก็ให้อันนี้ให้เป็นกระถางที่1นี่ให้เป็นกระถางที่2แคปได้แคปนะคะ ต่อไปต่อไปกำเนิดทรัพย์กำเนิดทรัพย์ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ450ให้อยู่ที่450เลย มีอยู่กระถางเดียว องค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝัน เขามีตำหนิอยู่ตรงนี้ปลายใบนะป้านัน ตอนยกมาใบเขาถูกันเนาะให้อยู่ที่400ไปเลยให้อยู่ที่400เลยณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ป้านันให้อยู่ที่350นะคะให้อยู่ที่350สวยๆอวบๆกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าวัง เจ้าวังป้านันให้อยู่ที่400 บาทไปเลย400 บาทกระถางที่สองจ้า อันนี้จะเป็นเดี๋ยว งามวงวาน งามวงวาน งามวงวานป้านันให้อยู่ที่450เด้อ กระถางที่หนึ่งอันนี้เหมือนมีลูกด้วยท่านผู้ชมเอางามวงวานกระถางนี้ป้านันให้450เนอะใครจะเอากระถางไหนแคปภาพแคปเลยนะ ใครชอบหน้าไหนนะคะ ใครชอบกระถางไหนแคปได้แคปเลยจ้า งามวงวานกับ เจ้าวัง ต่อไปจะเป็นทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ ให้อยู่ที่400 บาท มีแบ่งปันให้สองกระถางนะ ร่ำรวย ร่ำรวยป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะ มีสองกระถางจ้า มีสองกระถาง ใครยังไม่มีก็รีบสะสมกันนะคะ อันนี้ปักษาพนาวัน ปักษาพนาวันป้านันแบ่งปันให้สองกระถางเช่นกัน ตรงนี้นะคะ อ้าวอยู่โอ้ในกระถางก็มีอ้าวเท่ากับสี่กระถางแล้วอ้าว ป้านันเอาออกมาเรียงไว้ในกระนั้นอีก เท่ากับสี่กระถางอ้าวกระถางละ750ใครจะเอาถางไหนก็เลือกเอานะ ใครจะเอาถางไหนก็เลือกเอาสวยทุกถางนั่นแหละ ป้านันว่าจะมาแบ่งสองกระถางกลายเป็นว่าในถังก็พูดไปแล้ว ต่อไปอันนี้จะเป็น เดี๋ยว พรพระล่วง พรพระล่วงป้านันไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่300พรพระล่วงนะคะ กระถางที่สองนะต่อไปวาเลนไทน์ เอ๊ะอันนี้อะไร ใช่ วาเลนไทน์ป้านันให้กระถางละ400นะคะ วาเลนไทน์นะคะ มีจำนวนน้อยนะคะ องค์หญิงอนัญญา องค์หญิงอนัญญาเอาวันนี้ป้านันให้เลยสุดๆไปเลยไม้ด่างขนาดนี้ ป้านันให้550ไปเลย ให้สุดๆเลย เพราะว่าเขาด่างเยอะนะ สวยอยู่ อันนี้อาจารย์คง อาจารย์คงป้านันให้อยู่ที่400บาท อันนี้วาเลนไทน์ให้อยู่ที่600บาท วาเลนไทน์นะคะ วาเลนไทน์600บาท อันนี้จะเป็น อะไรนะ เหลืองราชพฤกษ์ให้อยู่ที่300บาทใหญ่ๆกันเลย เหลืองราชพฤกษ์นะคะ อันนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทอง มีจำนวนน้อยมาก ยากมากด้วย ป้านันให้สำหรับต้นนี้ ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่เท่าไหร่ดี ให้650ไปเลยอ่ะให้650เลยต้นนี้นะคะ ให้650ไปเลย ต่อไปต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นเทพสถิตให้อยู่ที่200บาทเทพสถิตนะคะเป็นบอนกาบนะคะสวยๆเลยทรงถ้วยน้ำขังใบเลยนะคะท่านผู้ชม ต่อไป อันนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชติเพชรสุวรรณโชติถางนี้ป้านันให้ เท่าไหร่ดี ให้600ท่านผู้ชมเพชรสุวรรณโชตินะคะ อันนี้จะเป็นอสงไขยให้อยู่ที่400หน้านี้ให้อยู่ที่400สวยๆเลยอสงไขยใครยังไม่มี อันนี้จะเป็นหมอชาญยุทธท่านผู้ชมให้400บาทกระถางที่1หมอชาญยุทธ400บาทกระถางที่2มีแบ่งปันให้2กระถางนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นมหาโลหะมหาโลหะป้านันให้อยู่ที่300บาทกระถางที่1มหาโลหะให้กระถางที่2 300บาท อันนี้จะเป็นเมืองใหม่เมืองใหม่ป้านันกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่250เลยท่านผู้ชม1ต้น แต่กระถางนี้ป้านันขอพิเศษนะคะ2ต้นในกระถางกับลูกน้อยออกมาอีกนะคะเป็นพวงกันเลยนะคะเป็นแพ็ค ฟอร์มกอเลยป้านันให้อยู่ที่400บาทเอากระถางนี้ป้านันเอาอยู่ที่400บาทนะคะเป็นฟอร์มกอกันเลย ขอพิเศษเนาะ อันนี้ป้านันลืมชื่อนะคะป้านันลืมชื่อเอาป้านันอยากลืมชื่อป้านันให้อยู่ที่150บาทแล้วกันท่านผู้ชมนางสวยมากเลยอ่ะ ป้านันลืมชื่อ ลูกสาวก็บอกอยู่นะป้านันก็ลืมให้150บาทนะคะเม็ดสีเขาอย่างกับ ขุนแผนแต่เขาไม่ใช่นะคะอันนี้เขาจะแจ่มกว่าใบก้านแข็งแรงกว่า อันนี้จะเป็นเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์ป้านันให้อยู่ที่250เช่นกันให้อยู่ที่250ใครได้ถางนี้โชคดีเลยนะท่านผู้ชม ใบดกมาก ต่อไปนะคะต่อไปอันนี้จะเป็นเงินแสนด่างป้านันนะคะเงินแสนด่างป้านันป้านันแบ่งปันให้2กระถางนะคะมีเยอะอยู่แต่ป้านันจะเลือกป้ายมาขายก่อนเนาะ350บาทนะคะ350บาทนะคะ2กระถางนะมันด่างมันป้ายนะคะป้านันเลยเลือกมาขายก่อน อันนี้จะเป็น10 หมื่น 10 หมื่นอันนี้ก็ป้ายด่างๆเหมือนกันเอาให้กระถางละ อันนี้ให้กระถางละ300ถ้วนเงินแสน350 10 หมื่น 300ใครอยากได้อะไรพิมพ์มานะคะอยากได้อะไรโทรมานะคะ อันนี้จะเป็น ดาวเหนือดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือเขาจะคล้ายพวกมนต์สวรรค์พวกอะไรนะ แต่อันนี้เขาเข้มกว่านะคะ ดาวเหนือนะคะ กระถางละ300นะคะเอาป้านันเอาด้วย300 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะท่านผู้ชม สีแจ่มชัดเจนนะคะ สวยมาก ไซส์ใหญ่ๆเลย ต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็น ปราสาททอง ปราสาททองป้านันให้กระถางละ300 บาทไปเลย300 บาทเลยนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ300 บาทกันเลยนะคะ ใครเอากระถางไหนบอกป้านันนะคะ1หรือ2นะคะ อันนี้ให้ป้านันบอกเป็นกระถางที่1ไป อันนี้เป็นกระถางที่2ใครเอาอะไรก็โทรมาบอกป้านันนะคะ ป้านันมีอะไรอีกที่จะเสนอ ตรงไหนอีกทางนี้ได้บอกไปยัง มาทางนี้ อันนี้จะเป็นบอนเก่าๆเรานะคะ อันนี้จะเป็นเอาป้านันแบ่งให้ พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์ไซส์ตั้งแม่กันนะคะ ป้านันให้อยู่ที่500นะคะ ให้อยู่ที่500ไซส์ตั้งแม่นะคะ กัดสีมาแล้วนะ ตอนแรกป้านันว่าจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์มันก็หลายกระถางเอาแบ่งให้ป้านันเอาไว้2กระถางแล้วกันป้านันให้ลูกค้าเลือกก่อน ไป4กระถางป้านันเอาไว้2มี6เอาปักษาปักษาป้านันแบ่งให้1กระถางแล้วกันให้กระถางหนึ่งให้400 บาทนะคะป้านันจะแบ่งไว้กระถางหนึ่ง ต้นต่อไป อันนี้จะเป็นมนเทียนทองเป็นบอนเก่านะคะ ต้นเขาใหญ่ป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่เด้อต้นนางใหญ่อยู่ อันนี้ โฉมปราดโฉมปราดป้านันให้อยู่ที่โฉมปราดป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ เป็นบอนเก่านะคะโฉมปราดนะคะ อันนี้จะเป็นคมขวานเขียว คมขวานเขียวป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะ บอนเก่าเช่นกันนะคะ มีต้นเดียวนะ อันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐหน้านี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะเขาป้ายเขาฮาร์ปเขาด่างสวย อันนี้จะเป็น ม้าสีหมอกป้านันให้อยู่ที่100 บาท อันนี้จะเป็น นางวาลีนางวาลีเขาจะกัดสวยนะคะ ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ พวกนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะป้านันตั้งไว้เป็นแม่เป็นอะไรนะเนี่ยตู้แม่ป้านันทั้งนั้น ยังไม่มีเวลาแยกนะคะ อยากได้ตรงไหนต้นอะไรโทรบอกป้านันอันไหนที่ยังป้านันยังไม่ได้แยก ถ้าว่าถามเดี๋ยวป้านันแบ่งให้นะคะ ตู้เยอะเก็บ เดี๋ยวไปดูก่อนทำในตู้ได้บอกมั่ง มีอะไรที่เผื่อมีอะไรที่น่า โอ้อันนี้น่าจะเก็บไปบอกมั่งแล้วล่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ป้านันจำชื่อไม่ได้นะคะป้านันจำชื่อไม่ได้ป้านันใครเอาต้นนี้ป้านันเอาด้วย150 บาทนะคะ ท่านผู้ชม ต้นเขายุบหน่อเขายุบเขาเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะป้านันก็จะวางก็จัดกระจายไว้กันอย่างเงี้ยนะ150 บาทใคร บอกที่ว่า ป้านันจำชื่อไม่ได้นะคะ150 บาทเป็นบอนเก่านะคะ ท่านผู้ชม150 บาทไปเลย เดี๋ยวป้านันเลาะเลาะเลาะก่อน ใครจะเอาอะไรก็บอก อันนี้จะเป็น กวนอู กวนอู100อันนี้จอมทัพ จอมทัพก็ให้100อันนี้ก็ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งก็100ใครจะเอาอะไรก็บอกนะคะ อันนี้ทศกัณฐ์ป้านันเนี่ยเห็นไหม ทศกัณฐ์ อันนี้จะเป็น อะไรเนาะนี่ สุรเสน สุรเสนโอ้มีลูกออกมาแล้ว สุรเสนป้านัน ใครเอาต้นนี้นะ เดี๋ยวมีทั้งลูกมีทั้งแม่เลย สุรเสนกระถางนี้นะ ใครจะเอาป้านันเอาด้วยแค่250นะคะ กระถางนี้นะเขามีลูกแล้วนะ ความที่ว่าเขามีหัวนะคะ ถ้าวันนี้เดี๋ยววันหลังถ้าไม่มีใครเอาป้านันว่างป้านันก็จะแยกหน่อแล้วนะ ถ้าใครเอาวันนี้ได้250ได้ลูกด้วยนะ ต่อไปเดี๋ยวป้านันบอกอะไรอีกนำในตู้ตำเนี้ย เอายอดมงกุฎลุ้นด่างให้100 บาทนะยอดมงกุฎ ปีกกินนารีต้นนี้เอาก็ให้100ไปเลย ปีกกินนารี เดี๋ยวป้านันพาดูก่อน นี่นะคะอ้าวป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวอยากได้ต้นอะไรโทรหาป้านันได้นะคะ อยากได้ต้นอะไรเพิ่มเติมโทรหาป้านันได้ป้านันก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันนะคะ ถ้าคนไหนคนใหม่ก็กดติดตามป้านันไว้นะคะป้านันก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยๆนะคะ เบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะป้านันก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า